กรรมการเรียกเรือเพชรเก้าชัยจากคอนหวันทั้งคู่ลอยลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ดูสิว่าเพชรเก้าชัยในร่องน้ำน้ำเงินเรือดีจากบางพระหลวงโดยหมอวิน
คุณท็อป
เอาก่อนโอ๊ยมีอะไรเชิญจ้า
ประธานอภัยเมื่อกี้แจ้งมาจากท่านผอ.เจนประธานฝ่ายเทคนิครวมไปถึงท่านพันตำรวจเอกสามารถเพชรคุ้ม
ครับ
ท่านจะต้องพายให้ทะลุทุ่นนะครับ กรรมการออกไปเตือนใบที่2แล้วนะครับถ้าใบที่3นี่ท่านถูกตัดค่าชักลากแน่นอนครับ กรรมการเตือนเป็นครั้งที่2ท่านต้องพายให้ทะลุม้าลายนะครับ
ครับ ความใจตรงกันนะครับ
เขาไม่พายแต่เขาไม่ผ่านทะลุไง
มาแล้ว
เดี๋ยวแหมทำจะมันไหลเอาละเว้ยต่างคนต่างพายกันมาไม่มีใครยอมใครสนามวัดท่าหลวงนี้ถ้าไม่แน่จริงไม่มีโอกาสได้มาพายแน่นอนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพญาคชสารหนุ่มเมืองกงจังหวัดมุกดาหารร่องน้ำแดงพายกับเพชรเก้าชัยนวนครสวรรค์ไล่บทไล่เบียดเอาไว้หมอวินตามทันไม่ทันหมอวินจะทำอะไรได้ไม่ได้ในตอนนี้ไอ้หนุ่มเมืองมุกก็ไม่ธรรมดาพญาคชสารพายแรงกระแสมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกกลางสายตาระยะทางประมาณ200 กว่าเมตรไอ้คู่นี้เบียดเสียดกันมาไม่รู้ใครเบียดใครละเว้ย
แพ้แล้วไม่พายแล้วไง มุกดาหารกับนครสวรรค์ครับ คชสารกับ
ไม่รู้ว่าใครเบียดใครเพราะบางคู่ทั้งคู่ก็ต่างตั้งใจมาสนามนี้ดูสิว่าพญาคชสารหนุ่มเมืองมุกต่อเตอร์ครับดูสิว่าทีมงานต่อเตอร์สมชายแซ่เกียงเสียงเสียงนครสวรรค์จะหนีออกไม่ออกจะหนีได้ไม่ได้ในเมื่อทีมงานหมอวินเพชรเก้าชัยครับชายบางเขียนดูสิว่าชายบางเขียนดูสิว่าเที่ยวนี้
เฮ้ยไผ่นั้นแรงนะ
ท่านทำได้หรือไม่
ไผ่นั้นนำไหม ไผ่นั้นน่าจะนำแต่ร่องนี้แหละระวังตรงนี้แหละ นำเยอะนะ มันเป๋ไปโดนเสร็จเลย เป๋ไปเดินเสร็จเลยน้ำมันโอ้แต่มันก็นำเยอะนะ ตรงเนี้ยดูตรงนี้ก็แล้วกันโอ้นำเป็นลำเลยว่าไม่ทันวะ ไม่ทันไม่ทัน
เพชรเก้าชัยเพชรเก้าชัยเดิน
แซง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 เอ้ยแซงแซงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพชรเก้าชัยลุยมาเลย มาแล้วสนามนี้ก็แน่นอนครับพี่น้องก็มองตามสายตาพญา
เฮ้ยแซงทันไหม
เตือนปุ๊บต่อต้องหนีแบบระเบิดเถิดเทิงหัวไฟถ้าเปิดระเบิดน้ำผายฉายบางเขียนท้ายสังเวียนค่อยๆไล่ตามขึ้นมาแล้ว
ไม่น่าจะทัน
ก็แน่นอนครับ
ไม่ทันไม่ทันมันแซงเยอะมันเยอะเนาะ
กรรมการ แบบนี้ก็ต้องพิจารณากันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้พญาพญาสารนั้นไหลเข้า
น่าจะไผ่แดงได้ ไม่ทันไม่ทันไผ่แดงน่าจะได้
เส้นชัยครับ
หัวสมชายท้ายสังเวียนครับ
ไผ่แดงน่าจะได้
สำหรับกรรม
แดง
การยกธงแดงพญาคชสารหนุ่มเมืองมุก ชนะในเที่ยวนี้
มุกดาหารโคชสารชนะ
นะครับขอให้เรือนะครับทุกลำนะครับกรรมการฝ่ายเทคนิคแจ้งมายังโฆษก